สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพร้อมกับคำถามคาใจที่เจอในสวนค่ะ คือพอดีว่าตอนนี้กำลังช่วยพ่อเก็บมะละกอเรดเลดี้ผลสวยๆ เพื่อจะนำเมล็ดไปเพาะพันธุ์ต่อค่ะ แล้วพอดีว่า 2-3 วันมาเนี้ย ไปเจอเทคนิคนึงในอินเทอร์เน็ตที่ดังมากเลยค่ะ เขาบอกว่าถ้าอยากได้ต้นกระเทยที่ให้ผลดี ต้องคัดเมล็ดตามสี นั่นก็คือเลือกเมล็ดสีเทา ส่วนเมล็ดสีดำให้คัดทิ้งไปได้เลย ด้วยความสงสัยก็เลยลองถามพ่อดูค่ะ พ่อตอบว่าเขาไม่เคยได้ยินเรื่องคัดเพศด้วยสีเมล็ดนะ ฟังแล้วก็สงสัยเหมือนกันใช่ไหมคะ ตกลงว่าเทคนิคดูสีเมล็ด อันนี้ใช้ได้ผลจริงไหม แล้ววิธีไหนกันแน่ที่จะช่วยให้เราได้ผลมะละกอที่ดีที่สุด ก็เลยไปถาม AI ให้เขาช่วยรวบรวมข้อมูลล่าสุดมาให้ค่ะ ว่ามันเป็นยังไงกันแน่ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเทคนิคการดูสีเมล็ดเป็นสิ่งที่แพร่หลายมากในกลุ่มเกษตรกรบางส่วนค่ะ มันคือเคล็ดลับที่เชื่อว่าจะช่วยเพิ่มโอกาสในการได้ต้นกระเทยได้บ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองตามหลักการจะเห็นว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ยังใช้วิธีการคัดเมล็ดโดยดูจากความสมบูรณ์ของเมล็ดด้วยน้ำค่ะ เมื่อเรานำเมล็ดมะละกอที่ล้างเมือกออกไปหมดแล้วแช่น้ำจะเห็นชัดเจนเลยว่าเมล็ดที่จมน้ำคือเมล็ดที่มีเนื้อในแน่นและสมบูรณ์พร้อมงอก เมล็ดเหล่านี้มีโอกาสเติบโตเป็นต้นที่แข็งแรงได้สูงค่ะ ส่วนเมล็ดที่ลอยน้ำมักจะลีบไม่แข็งแรง หรือมีอากาศอยู่ข้างในเราจึงควรคัดทิ้งไป ดังนั้นการจมน้ำเป็นความจริงที่บอกคุณภาพและก็อัตราการงอกของเมล็ดได้ค่ะ ซึ่งนี่เป็นหลักปฏิบัติทั่วไปของพืชหลายชนิดเลย แม้ว่าเราจะคัดเมล็ดที่สมบูรณ์ที่สุดมาแล้วก็ตาม หรือเลือกเมล็ดสีเทาแล้วก็จมน้ำตามความเชื่อแล้ว แต่การคัดนั้นไม่สามารถการันตีเพศได้ 100% นะคะ ในทางวิชาการเพศของมะละกอถูกกำหนดโดยรหัสพันธุกรรมหรือว่า DNA ตั้งแต่แรก การดูสีหรือน้ำหนักเมล็ดเป็นเพียงแค่การเพิ่มโอกาสที่จะได้ต้นที่แข็งแรง ซึ่งอาจมีแนวโน้มเป็นต้นกระเทยสูงขึ้น แต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมได้ วิธีที่แม่นยำที่สุดในการได้ต้นกระเทยยังคงเป็นการเพาะ แล้วรอให้ต้นมะละกอนะคะ อายุประมาณ 4-6 เดือน และเริ่มออกดอก เราถึงจะสามารถแยกแยะได้จริง โดยต้นกระเทยจะมีดอกที่เรียวยาวและเป็นคอขวด และติดผลทรงสวยงามที่สุดค่ะ สรุปสุดท้ายนะคะ เทคนิคสีเมล็ดเป็นเคล็ดลับที่น่าสนใจ แต่ถ้าอยากได้ผลผลิตดีที่สุดแบบชัวร์ๆอันดับแรกให้เน้นการคัดเมล็ดที่จมน้ำเพื่อความสมบูรณ์ และรอคัดเพศด้วยดอกเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีประสบการณ์หรือวิธีการคัดเลือกเมล็ดมะละกอแบบไหนที่อยากแบ่งปันกันบ้าง มาแชร์กันได้เลยนะคะ